สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไกด์ให้กับเพื่อนๆที่งงแล้วกันกับตัว quest ของ Season Greeting นะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้เริ่มเล่นนะครับ เหลือเวลาอีก สอง วันเนาะสาม มกรานะครับ จะเป็นวันสุดท้ายที่เล่น ผมคิดว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบอะน่าจะเล่นทันนะครับ ไม่ได้ยาก เพียงแต่ว่าเวลาเราดูอะโหข้อมูลมันเดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่รู้ กดเข้าไปปุ๊บ play กดเข้าไปปุ๊บมีอีเวนต์ยุ่งยากไปหมด มีทั้ง Give Away Special New โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมเพื่อนๆอาจจะงงกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาสรุปให้เข้าใจง่ายๆแบบบ้านๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Season Greeting นะครับ จะมีแค่สอง quest เท่านั้นที่เป็น quest เขาเรียกว่า quest ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ quest ของตัว land land ใด land หนึ่งเนาะ เป็น quest ใหญ่ มันจะแจกนะครับ ก็คือในเรื่องของหมวก หนึ่งใบ แล้วก็ของพิเศษอีกหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูอีเวนต์ได้ตัวนี้ก็คือตัวของ Season Greeting ได้เลย ใช้การสะสมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวเกล็ดหิมะ อ่า โดย quest นะครับ reward จะมีของประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องนี้ แต่กล่องเนี้ยจะต้องทำ สองร้อยยี่สิบ เกล็ดหิมะ ทีเนี้ยถ้าเราทำครบ หนึ่งร้อยแปดสิบอะยังไงเราก็ลุ้นพวกนี้อยู่แล้วล่ะนะครับ เบื้องต้น เบื้องต้น อ่ะ land ที่ผมแนะนำอยากจะให้เล่น มีการอัปเดต land เพื่อทำให้มันเข้ากับธีมอีเวนต์ก็คือ เจ็ด land นี้นะครับ ผมทำคลิปสรุปให้เรียบร้อยแล้ว land หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สำหรับ land อื่นๆนะครับ มีให้ทำ quest แต่ไม่ได้จัด land ให้เป็นอีเวนต์ของธีมคริสต์มาส อ่ะ เอาอย่างนี้ก่อน ให้จบไปที่อันก่อนนะ ตัวนี้ หนึ่ง ตัวนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เกล็ดหิมะ ทีเนี้ยถ้าเราทำไปอ่ะ เราสามารถสะสมเกล็ดหิมะให้ถึง สองร้อยยี่สิบ ได้ โดยเอา quest จาก quest ของไอ Season อ่า Greeting ใช่ไหม มาสะสมจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกเพิ่มอีกนิดหน่อยก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ ก็คือบวกประมาณ สี่สิบ quest นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ลุ้น reward เป็นกล่องอ่า Mystery Box นะครับผมอ่ะโดยวิธีการเข้าไปใน land ที่เหลือนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ พอเรากดคำว่าปุ่ม Play เนาะ มันจะเข้ามาหน้ารวม map ขวามือตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ดูดิ เดี๋ยวนี้มันอธิบายยุ่งยากมากเลยอะ่ะ ผมมางงมากเลย มันต้องกดคลิกกดอะไรไม่รู้ เนี่ยไม่รู้ทำมาทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆหา land ที่เพื่อนๆเล่นได้ ไม่ต้องครบก็ได้ อย่างเช่น land The Walking Dead ใช่ไหม มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม quest เพื่อนๆเล่นแค่ สิบ quest ยี่สิบ quest ก็ได้นะครับ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะครบ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนไกด์ทั้งหมดนะครับ ทุก land เลย ผมทิ้งไว้ใต้คลิป ผมไม่ได้เล่นซ้ำ เนื่องจากผมเล่นแล้ว มันคือการ cover ระหว่าง part หนึ่งกับ part สองมารวมกันนะครับ อย่าง Walking Dead อ่ะเขาทำสองรอบ เขาทำยี่สิบ quest ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ยี่สิบ quest หนึ่งรอบ แล้วก็อีกสาม quest อีกหนึ่งรอบ แต่พอหลังจากที่เข้า Season Greeting อ่ะเขาจับ quest ทั้ง part หนึ่งกับ part สองอ่ะมารวมกันแค่นั้นเอง เพื่อนๆสามารถดูใต้คลิปผมได้ มันจะมีลิงก์บอกทั้ง part หนึ่ง part สอง ถ้า quest ไหนมันยากไปเพื่อนๆไม่ต้องเล่นนะครับ เอาแค่เล่นพอผ่านให้เห็น quest ปุ๊บ แล้วก็ออก พอออกเสร็จปุ๊บมาเข้า quest ใหม่นะครับ มาเล่นตัวใหม่ตัวนี้ แล้วก็ตัวไหนอีก ที่เขาจัดมา อ่ะอย่าง Snoop Dogg อันนี้เพื่อนๆก็เขาเล่น สิบห้า quest อาจจะได้แค่ สิบ quest ก็ได้นะครับ ไม่ต้องจบ อ่า แล้วก็ Steve Aoki อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เล่นสัก ยี่สิบ quest เหลือ หก quest ก็ได้นะครับ แล้วก็พอหลังจากเล่นจบปุ๊บเนาะ เนี่ยวิธีการสังเกตดูตรงนี้ ยี่สิบแปด quest เราเล่นสัก สิบห้า quest แล้วเราออกมาก็ได้ พอหลังจากที่จบทุก quest ที่เพื่อนๆเล่นเล่น land land ในพวกนี้นะ หลังจากจบหมดแล้วนะ เพื่อนๆก็ออกมาที่หน้าอีเวนต์นะครับ คลิกคำว่า Mystery Box แล้วเพื่อนๆ ถ้าผ่านครบ สองร้อยยี่สิบ ปุ๊บ นั่นคือเพื่อนๆลุ้นรับรางวัลแน่นอน หรืออาจจะได้รางวัลแน่นอนนะ เนี่ยเขา all winner เลย หนึ่งคน ก็คือเพื่อนๆได้แน่นอนแล้ว แล้วทีนี้เพื่อนๆก็กลับมาเช็คกับไอตัว Season Green อีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบไหม ยังไงได้ตรงนู้น สองร้อยยี่สิบ ถูกไหม ตรงนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ แน่นอน เท่านี้เองครับ วิธีการง่ายๆเนาะ อ่ากดคลิกตามที่ผมคลิกเลย เท่ากับเราจะคลิกแค่ตัว Season Green เพื่อเล่นทั้งหมด เจ็ด land ที่ผมบอกนะครับ ไกด์มีอยู่แล้วในคลิปบ้านบล็อกเชนก็คือกดตัวนี้นะครับ เล่น เจ็ด land มาสรุปอีกรอบนึงนะ เล่น เจ็ด land เพื่อรับ reward พวกนี้เพื่อไม่ให้ตกหล่น เป็นการสรุปง่ายๆ เจ็ด land นี้เพื่อไม่ให้ตกหล่นนะครับ reward ตรงนี้ และทีนี้เพื่อนๆไปเล่น land ไหนก็ได้นะครับ เพื่อให้ครบจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ให้ครบเป็น สองร้อยยี่สิบ ถูกไหม อ่า เมื่อเพื่อนๆกด Play นะครับ มันก็จะมี land ให้เพื่อนๆเลือก ตามนี้ ในแต่ละ land นะครับ มันมี quest เกินอยู่แล้ว ซึ่งผมลองนับดูแล้วนะครับ มันสามารถทำได้ตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ quest เลยนะ บวกๆนะ ประมาณคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นอะยังไงนะครับ หนึ่ง quest เท่ากับ หนึ่งเกตหิมะ ยังไงมันก็เกิน สองร้อยยี่สิบ แน่นอนนะครับผม อันนี้หวังว่าเป็นไกด์สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจเนาะ แล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้นะครับ สำหรับใครต้องการคลิปแบบละเอียดนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้ ผมทิ้งไว้ให้ทุก land เนาะ ผมเคยเล่นตอนซีซั่นสามแล้วนะครับผม